มาดูคนคนนี้ก็ อย่าลืมนะคะโจรกับวีรบุรุษเราแยกกันออกถูกไหมท่านผู้ชมแยกออกนะโจรกับวีรบุรุษ อันนี้คือโจรไปฟังในพอดแคสต์ของเรานะคุณรุ่งเรืองปรีชากุลวันนี้เขียนเรื่องนี้ได้ดีมากเขาไม่ใช่วีรบุรุษเขาคือทุระบุรุษอืมคนทรยศต่อชาติ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่แบบว่าโอ้โหแห่แหนแต่นแต้คนนี้เป็นเทวดา คนนี้เป็นคนที่มีความสามารถ
คนที่เห็นโจรเป็นวีรบุรุษเป็นเทวดาก็คือเป็นพวกเดียวกับโจรหรือไม่ก็มีผลประโยชน์กับโจร
ใช่ร่วมร่วมกันปล้นร่วมกันปล้นนะทีนี้คนในเรือนจำด้วยเหรอเธอว่าคนในเรือนจำเหรอ
อ่า
<laughs> เขากำลังจะกลายเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เรือนจำนะคะเพราะว่าความที่จบด็อกเตอร์มาจากเมืองนอกพูดภาษาอังกฤษดีมีความรู้ดีเขาจะกลายเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ช่วยในเรือนจำก็ดีจะได้ทำประโยชน์ก็มีตำแหน่ง
อ่า
มีตำแหน่งเป็นเป็นพ่อบ้านของเปรมก็จะมีผู้ช่วยเป็นบอสพอล
อ่า
เอ่ อ อลงกฎ หมอบี
เออ
พวกนี้อยู่ของเปรมหมดไงสูงสูงเออ
เสมอกันหมดเลย ศีลเสมอกันหมดเลย
พวกคดีดิไอคอนน่ะอยู่ในนั้นน่ะเต็มเลยเออแล้วก็เอ่อคดีอะไรนะเดี๋ยวนะ
<laughs> นะ
อลงกฎบอสพอหมอบี ดิไอคอนทั้งหลายเนี่ยนะคะแล้วก็จะมี
พวกวัดไร่ขิงอะไรพวกนี้ป่ะ
เออวัดไร่ขิงแล้วจะมีโจรอ่ะโจรโจรภัยใจร้ายเนี่ยอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน
อ่า
<laughs> แล้วก็จะเป็นไอ้นี่ทีนี้เมื่อคืนคืนแรกเขาบอกว่านอนหลับสบายดีคืนสองเป็นไงคะ
คืนที่สองเนี่ยนะครับก็นอนหลับสบายดีอยู่เหมือนกันนะนอนได้ปกติไม่กระสับกระส่ายไม่เครียดไม่ซึมเศร้า นะเอ่ออาจจะซึมเศร้าแต่ไม่แสดงออกก็ไม่รู้นะบอกไม่
เออ
ไม่มีอาการเครียดหรือซึมเศร้าปรากฏให้เห็นแล้วก็ปรับตัวได้เร็วนะครับเรื่องของการ รับประทานอาหารก็ ทานอาหารได้ครบมื้อนะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แนะนำอะไรก็ทำตามได้หมดเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะอยู่ใน
อืม
โซนที่อยู่ระหว่างการกักโรคโควิดห้าวัน
โควิด อืม
นะครับ
ห้าวันทนายตั้มทิดแย้มวัฒนาเมืองสุขเออจะมีเพื่อนเยอะแหละไม่เหงาแหละอืม ไม่เหงาแหละอืม ราชทัณฑ์ก็เออเรื่องรักษาความปลอดภัยทำยังไงอ่ะ
เรื่องรักษาความปลอดภัยเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ อธิบายแบบนี้ว่าก็ต้องเข้มงวดเล็กน้อยไม่ใช่ว่าเข้มงวดมากเลยแหละเพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยนะผู้ต้องขังแต่ละคนเนี่ยความคิดเห็นทางการเมืองเป็นยังไงชอบทักษิณไม่ชอบทักษิณยังไงนะครับเขาก็ต้อง
อืมอืม อืม
ดูแลเข้มงวดโดยมีการมอบหมายผู้ต้องขังที่ได้รับการพิจารณาแล้วว่าหนึ่งนะมีการอบรมทักษะต่างๆและก็สามารถช่วยเหลือพยาบาลได้เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุ เอาแล้วก็มีความประพฤติที่ดีเยี่ยมมาคอยช่วยเหลือดูแลนายทักษิณระหว่างคุมขังนะครับเพราะก็ไม่รู้ว่าใครชอบขี้หน้าไม่ชอบขี้หน้าตรงไหนยังไงเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายก็ต้องวางมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ
อืม อืมอืมอืม คือ
ส่วน
ไม่ให้ไปอยู่กับพวกที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกันอืม
เออนะแล้วแล้วมันก็มีบางคนเขาก็ไม่แสดงออกว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามนะเขาก็ต้องกลัวอยู่นะมาเออพวกเกลียดนะแต่กูไม่แสดงออก
อืมอืมอืม อืมอืม
<laughs> นะ เอ่อเรื่องเรื่องการที่จะไปทำงานบริการสาธารณะอะไรเนี่ยที่บอกมีคนบอกว่าอาจเขาอาจจะไปสอนหนังสงสอนหนังสืออะไรตอนเนี้ยแบบเสกโลโซหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยตอนนี้ยังยังไม่มีแปลนอะไรเพราะว่าถ้าจะให้ไปทำแบบนั้นมันต้องมีโครงการขึ้นมาก่อนเหมือนเสกที่ไปร้องเพลงตามสถานที่เนี่ยก็เป็นโครงการฝึก
ค่ะ อืม
อ่าความสามารถด้านดนตรีก็โดยมีคุณเสกนะครับเป็นเป็นแม่งานอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็กรณีคุณทักษิณจะไม่มี
เขาทำโครงงานขึ้นมาอ่าส่วนกรณีศาลฎีกาบังคับโทษคุณทักษิณหนึ่งปีเนี่ยนะคะ
ใช่
การพักการลงโทษมีเงื่อนไขคือ เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมชั้นดีมากชั้นดี เขาจะต้องทำตัวแบบนี้นักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม
อืม
ชั้นดีมากชั้นดี ซึ่งไอ้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสมัยคุณพี่สมศักดิ์
อ่า
อ่าใช่ไหมจับนักโทษขึ้นใส่ตะกร้า แล้วเอาขึ้นลิฟต์ขึ้นไป แล้วก็เอาปล่อยลงลิฟต์มาแล้วก็เดินออกไปเลยเออนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมชั้นดีมากชั้นดี
อ่า ใช่
ซึ่งนักโทษแต่ละชั้นนะคะท่านผู้ชมจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันคือชั้นเยี่ยมเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสามคือเหลือโทษไม่เกินสี่เดือนใช่ไหมนี่หนึ่งปี
ใช่
หนึ่งปีก็ติดไปประมาณสักแปดเดือน
อ่า
อ่าแปดเดือนก็ออกมาได้นะชั้นดีมากคือเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสี่คือเหลือไม่เกินสามเดือนใช่ไหมชั้นดีเหลือไม่เกินสองเดือนสิบห้าวัน ตอนนี้เมื่อคุณทักษิณเข้าไปครั้งแรกเนี่ยถูกจัดเป็นนักโทษนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางไปก่อน ประมาณเดือนธันวานี้แหละค่ะก็จะได้รับปรับเลื่อนชั้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความประพฤติระหว่างคุมขังในเรือนจำนะคะ ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยรายงานบอกว่าอย่างน้อยๆหนึ่งปีเนี่ยนะคะคุณทักษิณต้องจำจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือน คือต้องไปหกเดือน จึงจะเข้าเกณฑ์ว่าจะเป็นนักโทษชั้นนู้นชั้นนั้นชั้นนี้ต้องมีหกเดือน หรือ โครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เช่น เจ็บป่วยร้ายแรง พิการ หรือมีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งกลุ่มหลังเนี่ยเจ็บป่วยร้ายแรงพิการอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยต้องจำคุกไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของการกำหนดโทษ ก็คือ สี่ เดือนนะหรือจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน อันนี้ไม่เคยจำคุกมาแล้วเลย อันนี้สิ่งๆเลยต้อง สี่ เดือน แล้วก็จึงได้รับการพักโทษกรณีพิเศษนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะได้รับการพิจารณาว่าจากคณะทำงานพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษในชั้นเรือนจำแล้วก็จะเสนอพอเมื่อคุณทักษิณสี่เดือนละก็จะเสนอความเห็นต่อผบ.เรือนจำให้พิจารณาและส่งรายชื่อไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์อันนี้จะเป็นเส้นทางเดียวกันกับบุญทรงเลย
อืม
กับพวกค้าข้าวเลยยุคนั้นเลยนะคะคือจากผบ.เรือนจำแล้วไปที่อธิบดีคือจากราชทัณฑ์ผบ.เรือนจำและอธิบดีที่พี่เอ๋สมชัยสวัสดิการบอกเลยว่าเสร็จสุดท้ายคือศาลสั่งอะไรก็ตามทีเรือนจำนี่คืออาณาจักร
อธิบดี อืม
อ่าก็ทำกันอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
อ่าผบ.เรือนจำไปอธิบดีอธิบดีก็ไปที่
อ่า
อ่ารัฐมนตรียุติธรรมใช่ไหมอธิบดีก็ให้ความเห็นชอบและเสนอต่อคณะอนุกรรมการให้ไปวินิจฉัยว่าเราจะพักการลงโทษอะไรยังไงเป็นกรณีพิเศษยังไงแล้วก็ให้รัฐมนตรียุติธรรมเซ็นก็คือว่าตอนนั้นก็เป็นสมศักดิ์ไง
อ่า อืม
เป็นอ่าอ่าผบ.เรือนจำมาอธิบดีอธิบดีส่งมาที่คณะกรรมการคณะกรรมการก็ส่งเรื่องมาสมศักดิ์ก็เซ็นโป๊ะเชะเลยอะไรเรียบร้อยเลยเลย
คณะกรรมการก็ก็คนก็ข้าราชการที่เขาตั้งกันเองนั่นแหละ
<laughs> เออ ใช่แล้วไอ้คนที่นั่งหัวโต๊ะก็คือลูกน้องสมศักดิ์
นะ
<laughs> ก็โป๊ะเชะเลย
เออ ส่งมาส่งมาเซ็นเซ็นแหลกเลย
มันเป็น คือสมศักดิ์เนี่ยเขาสร้างโมเดลนี้เอาไว้แล้ว
เออ
ต้องไหว้สมศักดิ์เขานะ
เออ
ฉันด้วยเขาสร้างโมเดลนี้เอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่สี่เดือนน่ะก็ทำเรื่องนี้
อืม
ทำเรื่องนี้เป็นนักโทษชั้นดีเจ็ดสิบปีติดคุกไปแล้วสี่เดือนอ่าก็ดังนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางคุณทักษิณที่อยู่สี่เดือน
อืม
แล้วทางทางเรือนจำก็จะทำเรื่อง เรื่องส่งให้อธิบดีเซ็นอธิบดีเซ็นก็ส่งคณะกรรมการคณะกรรมการมาพิจารณาว่าโอ้ยเนี่ย
อ่า อ่า
สี่เดือนแล้วเป็นนักโทษชั้นดีเยี่ยม แล้วก็เจ็ดสิบด้วย
อ่าเข้าเกณฑ์แล้ว
ดังนั้นเขาเกณฑ์ละแล้วก็ส่งเสนอตั้งเรื่องไปรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ซึ่งก็คือคนบุรีรัมย์
เออ อ่า
คนบุรีรัมย์ตำรวจบุรีรัมย์จะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่เราจะมีรัฐมนตรียุติธรรมที่เป็นแบบตำรวจนะคะตำรวจบุรีรัมย์พันตำรวจโทพันตำรวจเอกพล
อืม พลตำรวจโทอะไรเนี่ยเออ
พลพลหรือพันพลพลพลตำรวจโทก็เซ็นรัฐมนตรีก็ต้องเซ็นใช่ไหมเพราะว่าเป็นลูกไก่ในกำมือเขาแล้วนี่เออก็ต้องเซ็นเซ็นเสร็จปุ๊บคุณทักษิณก็เป็นอิสระเลยอืมก็ประมาณหกเดือนอ่ะ
พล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  อืม อ่า อ่า คือพูดง่ายๆว่าศาลเนี่ยนะ ศาลตัดสินปุ๊บคือเป็นลำไม้ไผ่ใช่ไหมพอไปเข้าคุกปุ๊บกระบวนการของราชทัณฑ์ของกรมอะไรต่างๆนี่ออกมาเป็นไม้เสียบลูกชิ้น
ใช่ ใช่อันนี้ที่คนทุกโกรธกันนักกันหนาแล้วศาลเป็นอะไรอ่ะใช่ไหมศาลอุตส่าห์ไต่สวนตั้งที่
อืม ใช่
เจ็ดนัด เจ็ดนัดนะ
เจ็ดนัดสามสิบปาก
เจ็ดนัดสามสิบเอ็ดปากเอ่อต้องไปไปฟังคุณรุ่งเรืองรวบรวมเอาไว้นะคะในพอดแคสต์ของเราที่อยู่ใน
อืม
YouTube เนี่ยแหละค่ะคอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุลวันนี้เพิ่งลงเสียงเสร็จวันนี้นี่เองเจ็ดนัดสามสิบเอ็ดปากอืมนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเขาก็รีบออกมาบอกเลยนะเป็นรายงานที่รีบออกมารีบมากเหมือนกับแบบว่าจะอยากให้รู้ว่าเส้นเส้นทางชีวิตคุณทักษิณจะเป็นอย่างนี้นะแต่เพิ่งสองคืนเองอะ
อืม อืม
<laughs> ยังไม่สามเดือน
พูดถึงวันออกคุกแล้วเหรอ
เอ
เออเพิ่งเข้าไปเองนะยังไม่พ้นไอ้โควิดเลยไอ้ที่กักโควิดอะ
อ เออ เออ <laughs> ดูเอาเถิดแต่ก็ดีนะเราก็ได้รู้ชีวิต